กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพอย่างสูง กราบคารุ และจิตอาสาทุกทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ชื่อกอบกุล ดีสุกใสนะคะ อายุห้าสิบเจ็ดปี อยู่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ เป็น เป็นผู้คบคุ้นสังกัดภาคกลางค่ะ เป็นนักศึกษาวิชชาราม หลักสูตรอริยปริญญาตรี ชั้นปีอยู่ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ หลักสูตรเจ็ดปีค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่อง เอ่อความอยากกินทุเรียนค่ะ พอดีพอดีวันนี้ฟังเอ่อน้องน้องกุ้งน้องกุ้งพูดถึงทุเรียนก็เลย เอ่อมาส่งการบ้านคือ เมื่อประมาณต้นต้นเดือนก็เลยมีได้มีสั่งทุเรียนจากเพื่อนที่จังหวัดจันทบุรีมาทาน ก็ทีนี้ทุเรียนเนี่ยคือถ้า เขาจะใช้ เขาก็ส่งพอสั่งไปปุ๊บวันรุ่งขึ้นทุเรียนก็ส่งส่งมาแต่ว่า คือทุเรียนเนี่ยเขาไม่ได้ป้ายป้ายยาให้สุก ก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันค่ะทุเรียนมันถึงจะสุก เราก็เฝ้ามองทุเรียน ที่อยู่ในกล่องสามลูก <laughs> ว่าเมื่อไหร่มันจะสุกเพื่อนก็จะบอกว่า คอยคอยดมกลิ่นนะคอยดมกลิ่นแล้วก็ลองเคาะลองใช้ไม้เคาะดูว่ามันมีเสียง เปาะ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 ไหมอะไรเงี้ยค่ะคือว่าถ้าเกิดว่าทุเรียนสุกเนี่ยมันจะมีเสียง เป็นแบบใช้ไม้เคาะดู เราก็ ทุเรียนก็ยังไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นหอมแต่ก็ใช้ไม้เคาะดูแล้วก็ลองเจาะดูทุเรียนก็ยังแข็งอยู่ ก็ ทางพ่อบ้านกับลูกชายก็ มาบอกแม่ซื้อทุเรียนมาทุเรียนอ่อนหรือเปล่า ทำไมถึงไม่มีกลิ่นอะไรเงี้ยค่ะก็มีผัสสะมากระทบเราแล้วว่า เอ๊หรือว่าทุเรียนเพื่อนก็เพื่อนก็แชทมาถามว่ากินทุเรียนหรือยังเขาก็ เอ่อเอาทุเรียน ที่ เขาส่งไปให้เพื่อนคนอื่นที่มีสั่งอะไรเงี้ยค่ะ โชว์มาว่าเออเนี่ยมันปอกแล้วนะมันมี แบบมันน่าทานมันน่าทานลักษณะน่าทานมากอะไรเงี้ยค่ะเราก็เราก็กลับไปดูทุเรียนเราทุเรียนเราก็ยังไม่สุกอีก ก็แต่ว่าพออีกสักสองวันก็ไปปอกทุเรียนลูกชายลูกชายก็ช่วยกัน ช่วยปอกทุเรียนให้อะไรเงี้ยก็โอเคก็ได้ทานสมใจอยากของกิเลส ก็ประมาณนี้ค่ะก็สรุปว่าทุเรียนนะมันเป็นผลไม้ริดร้อนนะคะก็คือว่าถ้าเกิดเราทานเข้าไปเนี่ย เราก็ต้องปรับสมดุลร่างกายให้ดีนะคะ อันนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะเชิญออนค่ะ
วันว่าวันนี้นะมีแรงเหนี่ยวนำเรื่องทุเรียนนะ <laughs> รู้สึกจะมีพี่น้องมีภาษากับทุเรียนมาส่งกันเยอะเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ใช่ใช่ช่วงนี้มันเป็นหน้าฤดูฤดูทุเรียนด้วย
ที่ที่สำคัญก็คืออ่านใจของเราที่มันไม่ที่มันอยากจะเสพสุขสมใจหมายนั่นแหละค่ะ <laughs> ถ้าเราเห็นกิเลสตัวนี้แล้วเราได้ล้างตัวนี้เราก็คุ้มแล้วค่ะ
ใช่
ค่ะอนุโมทนานะคะสาธุค่ะ
เราก็จะมีอีกเรื่องก็คือว่าเรื่องทรงผมทรงทรงผมเนี่ยค่ะคือสมัยก่อนเนี่ยก็คือว่าจะไว้ผมยาว ผมผมจะไว้ผมยาวทีนี้เมื่อประมาณเดือนเดือนกุมภาเนี่ยก็คือว่าไปตัดตัดผมสั้นเหมือนกัน ทางพ่อบ้านกับลูกชายก็จะบอกว่า พอเราตัดกับตัดผม จากร้านร้านตัดผมกลับมาแล้วกลับมาที่บ้านปุ๊บเนี่ย ทางพ่อบ้านกับแม่ทางบ้านพ่อบ้านกับลูกชายว่าแม่ตัดผมสั้นไปแม่เธอไม่ตัดผมสั้นจังอะไรเงี้ยค่ะ เราก็อธิบายเขาบอกว่าเออเนี่ยมัน มันเรียบง่ายสบายดีอะไรเงี้ยค่ะแค่นี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ พี่น้องมาเรียนรู้กับแพทย์วิถีธรรมสิ่งที่เห็นเปลี่ยนแปลงไปก็คือจากผมยาวก็จะสั้นขึ้นสั้นขึ้นนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ พี่น้องก็ ทำทรงผมตามสภาวะก็แล้วกันนะคะเอาที่เป้าหมายจริงๆก็คือความ ความล้างความยึดในรูปนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะได้เรื่องของการ เรียบง่ายลดค่าใช้จ่าย
ใช่ใช่
ลดเวลาที่เราจะต้องมายุ่งกับเรื่องของทรงผมนะคะสภาวะต่างๆที่ที่จะเอ่อที่เป็นประโยชน์จากการที่เปลี่ยนทรงผมกันนะคะแต่ข้อสำคัญก็คือ ล้างเรื่องของการติดในรูปนี่แหละค่ะสำคัญที่สุดเลยและพี่น้องก็เท่าที่เห็นนะคะพี่น้องก็ล้างได้เป็นลำดับลำดับกันนะคะทรงผมที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็เป็นตัวชี้วัดหนึ่งนะคะแล้วก็ยังมีบางท่านเห็นลึกมากกว่านั้นด้วยว่าเออเราเปลี่ยนรูปได้นะแต่ใจเรายังลดไม่ได้อะไรแบบเนี้ยท่านก็ได้ได้ประโยชน์ถือว่าได้ประโยชน์จากการที่เปลี่ยนทรงผมนั่นแหละทำให้ได้ตรวจแล้วก็ได้เห็นกิเลสตัวที่ยังเหลืออยู่ได้ล้างกิเลสกันนะคะเรื่องของทรงผมวันนี้ก็จะมีเรื่องทรงผมนะเด่นเด่นเด่นเรื่องทุเรียน <laughs> เด่นค่ะอนุโมทนาขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
ต่อไปเป็นอาจีนใช่ไหมคะ